การเพิ่มพลังพุทธคุณให้กับพระเครื่อง ในบรรดาเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลทั้งหลายที่เราเคารพบูชาอยู่นั้น นอกเหนือจากการได้รับประสิทธิเมจากครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของประสิทธิ์อำนาจแห่งพุทธคุณให้มาแล้วก็ตาม การเสริมเพิ่มพลังแห่งพุทธคุณด้วยตัวของเรา ซึ่งเป็นผู้บูชานั้นก็ถือเป็นสิ่งที่พึงกระทำและน้อมนำไปปฏิบัติหลักในการกระทำนั้น ทำไมต้องเพิ่มพลังพุทธคุณ บางทีแล้วเราอาจจะทำผิดครูบาอาจารย์ โดยการห้อยพระไปในที่อโคจร หรือทำในสิ่งต้องห้ามต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ปลุกเสกพระเครื่องท่านได้กล่าวตักเตือน โดยที่เรารู้และไม่รู้ทำให้พลังพุทธคุณหาย เสื่อมไม่สามารถคุ้มครองบูชาได้ สิ่งที่ควรตระเตรียมเพื่อเพิ่มพลังพุทธคุณของพระเครื่องโดยย่อมีดังนี้ หนึ่ง ภาชนะพานเพื่อใช้ในการวางวัตถุมงคลดังกล่าว สอง ภาชนะพานครูซึ่งประกอบไปด้วย ดอกไม้ ธูปเทียน ปัจจัยจำนวน สิบสอง บาท ตระเตรียมให้พร้อม สาม ชุดขาวเพื่อใช้ในการแต่งกายในขณะกระทำพิธี สี่ บทพระคาถาต่างๆ ที่นอกเหนือจากพระคาถาพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ที่สวดภาวนาอยู่เป็นประจำเช่น พระคาถาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา เป็นต้น วิธีการกระทำ หนึ่ง แต่งกายให้เรียบร้อยด้วยเสื้อผ้าชุดขาว สอง จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งอาราธนาศีลเข้าสู่ตนเองต่อหน้าองค์พระพุทธรูป สาม ตั้งจิตอธิษฐานยกพานครูที่ได้ตระเตรียมเรียบร้อยแล้ว กล่าวคำอธิษฐานน้อมนำอัญเชิญบารมีทิพย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย บอกกล่าวถึงเจตนาที่ตนเองประสงค์ต้องการในการกระทำพิธีในวันนี้ เพื่อเสริมและน้อมนำพุทธคุณมาสู่วัตถุมงคลของตนเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและครอบครัวต่อไป สี่ สวดบทอัญเชิญเทวดา ห้า เริ่มสวดบทสวดมนต์ด้วยบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไปตามปกติ หก หลังจากสวดมนต์ดังกล่าวเสร็จเรียบร้อย ให้สวดบทแผ่เมตตาไปสู่สรรพสัตว์และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เจ็ด เจริญสมาธิทำจิตใจให้สงบนิ่ง แล้วน้อมนำพระคาถาจากครูบาอาจารย์เจ้าของวัตถุมงคลดังกล่าว มาสวดภาวนาไปเรื่อยๆ อาจจะกำหนดเป็น หนึ่งร้อยแปด จบ หรือจะตามกำลังแห่งสมาธิจิตของตนเองก็ย่อมกระทำได้ โดยน้อมจิตน้อมใจให้เป็นกุศล พลังแห่งพุทธคุณในพระคาถาดังกล่าว ย่อมก่อเกิดประสิทธิให้แก่วัตถุมงคลดังกล่าวได้อย่างแน่นอน แปด เมื่อกระทำพิธีต่างๆเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้นำเงิน สิบสอง บาทไปทำบุญ นี่เป็นแนวทางตัวอย่างในการอัญเชิญบารมีทิพย์ของครูบาอาจารย์ ด้วยอำนาจแห่งประสิทธิในพระคาถาต่างๆ ของครูบาอาจารย์ และอำนาจแห่งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ให้มาบังเกิดแก่วัตถุมงคลของตนเองด้วยวิธีง่ายๆ สามารถกระทำได้ด้วยตนเอง